นะ สมัยก่อนเวลาเราจะต้องการความปรารถนาให้สมปรารถนา นะนอกจากเราขยันในการงานอาชีพแล้วใช่ไหม อย่างเวลา เราจะถ่ายหนังเราก็นอกจากทุกคนจะต้องซ้อมดาราอะไรก็ต้องบวงสรวง บ่น นะ ก็ไม่ต้องละ มาสร้างเหตุปัจจัย4ประการนี้แทน เราจะสอบเข้าที่ไหน นอกจากเราเตรียมตัวกันดีเต็มที่แล้วก็ไม่พอเราก็ต้องบ่นแถมกันพลาดเผื่อเหนียวเอาไว้ นะ เราก็ไม่ต้องละ เราก็โยนทิ้งไป นะ เราออกรถมานะเมาก็ไม่เมาแล้ว ไม่ดื่มเหล้า ง่วงก็ไม่ขับแล้ว แต่ก็ยังกลัวพลาดเจิมซะหน่อยนะ อย่างนี้